เอาเลยครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนด้วยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครนะครับซึ่งเป็นระดับ แอล อาร์ นะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟ Japan นะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาณวันที่ สิบห้า นะครับแต่จริงๆมันยังไม่มานะมันเป็นแค่เพียงแค่ข่าวการอัปเดตนะครับของทางตัวละครตัวใหม่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า art card ของเขานั้นค่อนข้างที่จะสวยและก็เท่มากๆเลยนะครับผมเป็นไปเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากจะเป็นทางด้านของโกคูและทางด้านของปิกโกโลอย่างที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า เท่เท่มากๆนะครับสองตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบการ์ดสวยนะแล้วก็มีมีลูกเล่นนะครับผมเรียกว่าเป็นลูกเล่นเพิ่มในการของทางเซิร์ฟ Japan ตอนนี้เนาะก็คือเดี๋ยว หก ปีนะครับเซิร์ฟ Global ก็จะได้เห็นหนึ่งลูกเล่นตัวนี้ก็คือประมาณว่าเหมือนกับการใช้ Active Skill นะครับหรือว่าต้องมีลดเลือดเท่าไหร่ก่อนนะครับ Art Card นะครับมันจะเปลี่ยนนะครับจากเพื่อนจะสังเกตเห็นด้านบนนะครับทางด้านของปิกโกโลโกคูมันจะเสื้อมันจะยังไม่ขาดใช่ไหมเออแต่พอมาเป็นลูกข้างล่างครับเงื่อนไขเรายังไม่รู้เนาะว่า มันจะต้องกด Active Skill หรือเปล่านะครับเสื้อมันถึงจะขาดนั่นเองนะครับเพราะว่าทางด้านของเบจิต้านะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับคือต้องกด Active Skill ก่อนนะครับเสื้อถึงจะขาดนะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่ที่เพิ่มมาในเซิร์ฟ Japan แล้วกันนะครับผมว่าน่าจะเหมือนกันกับเบจิต้าเนาะคือกด Active Skill นะครับมันก็จะทำให้เกิด movie ไงแล้วเสื้อก็น่าจะขาดนะครับผมตามตาม movie เลยนะครับเรามาดูความสามารถของทางเจ้าโกคูและก็ปิกโกโลตัว แอล อาร์ ตัวใหม่นี้ดีกว่าว่ามันมีโหดมันโหดขนาดไหนนะครับผมโดยทางกลุ่มนะครับดราก้อนบอลโดคังนะต้องขอบคุณทางดราก้อนบอลโดคังมากนะครับแอดมินนะครับผมได้ทำการแปลไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันโหดไหมโหดพอที่ว่าเราจะทุ่มเพชรเปิดไหมนะครับมาดูทางด้าน Leader Skill ก่อนนะครับจะนำทางด้านของแคทเซเวียนะครับคือแคท ผู้ปกป้องปะอะไรประมาณนั้นนะถ้าเกิดผมไม่มั่นใจนะแคทนี้ก็เป็นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทางด้านของโกฮังอ่ะโกฮังลำดาบหรือเปล่านะครับที่เป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับผมคิบวกสี่นะครับ เอช พี Attack and Defense นะครับบวกไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกก็ระดับกลางๆเนาะไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมแล้วก็ ตัวละครประเภท INT นะครับ INT นะรวมทั้งหมดเลยนะครับก็คือคิบวกสี่ เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคแหละไม่น่าจะ ไม่เหมาะสำหรับเป็นผู้นำนะครับนอกจากเราจะไม่มีโกฮังเนาะเออเอาตัวนี้นำไปแทนแก้ขัดได้นะครับเพราะคีบวกถึงสี่เลยนะครับมาดูในส่วนของ Super Attack นะครับผมเพิ่ม Super Attack สิบสองนะครับจะเพิ่มแค่เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันหนึ่ง turn นะครับผมพร้อมทั้งทำความเสียหายเนาะ แล้วก็ยังจะมีโอกาสไม่ไม่ได้เรียกว่ามีโอกาสนะครับจะทำการลดพลังป้องกันของศัตรูลงด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของ Super Attack นะของตัวนี้นะครับผม Super Attack ของตัวนี้ สิบแปด คีเนาะก็คือจะเพิ่ม Attack and Defense หนึ่ง turn เหมือนเลยเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะลดอันนี้คือจะดีหน่อยตรงที่ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับของทางด้านศัตรูลงด้วยเนาะเพราะว่า สิบสอง คีมันลดแค่พลังป้องกันนะครับแต่ถ้า สิบแปด คีจะลดทางด้านของพลังโจมตีด้วยนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับผม Passive Skill นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบก็ต่อเมื่อนะครับตัวนี้ตัวละครนี้ครับปิกโลแล้วก็โกคูนะครับทำการยิงท่าไม้ตายนะครับผม แล้วก็มีโอกาสนะครับโอกาสยังสูงเลยนะที่จะโจมตีเพิ่มอีกครั้งนะครับสูงสุดสองครั้งนะและได้รับคีนะครับบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ Attack Defense บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในแต่ละครั้งนะครับที่โจมตีนะครับสูงสุดคือคีบวกหกแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็สูงสุดคือ stack ไปได้สูงสุดคือแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ดีไหมหรอมีโอกาสที่จะเพิ่ม เพิ่ม โจมตีอีกครั้งหรอมันไม่ได้ระบุเนาะที่ที่ทางด้านแอดมินแปลมาอาจจะต้องตอรอดูการ์ดจริงๆออกมาอีกทีนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายไหมเออถ้าเป็นท่าไม้ตายด้วยนี่ก็จะยิ่งดีมากเลยนะครับผมเนาะเออเดี๋ยวรอดูการ์ดจริงๆมันออกมาก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นมีโอกาสสูงที่จะยิงท่าไม้ตายอีกก็โหจะโหดมากเลยนะสำหรับผมก็คือตัวนี้จะโหดมากเลยนะครับคือจะ stack ไว้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมมาดูอีกความสามารถหนึ่งนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่ทำการโจมตีหกครั้งนะครับหรือมากกว่าในการต่อสู้นั้นนะครับผมจะทำการโจมตีด้วย ท่าไม้ตาย ใช่ไหมจะทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายเพิ่มอีกนะครับอ๋อเมื่อเลือดนะครับเหลือน้อยกว่าห้าสิบเก้าด้วยนะครับก็คือโอ้โหแม่งเงื่อนไขใช้ยากเหมือนกันเนาะก็คือจะต้องทำการโจมตีหกครั้งครับหรือมากกว่าในการต่อสู้ ในนี้ผมน่าผมว่ามันน่าจะหมายถึง ทั้งหมดเลยนะครับในการต่อสู้เกินหกครั้งนะครับผมแล้วก็เลือดจะต้องต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับเออก็ ถามว่าใช้ยากไหม passive skill นี้ค่อนข้างที่จะยากเนาะเพราะเลือดจะต้องเหลือน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออเนาะเราจะต้องตีไอ้ตีหกครั้งอะผมว่าถึงอยู่แล้วนะครับแต่หกครั้งเดี๋ยวนะหกครั้งถึงอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันไอ้นี่ไงมันมีความสามารถ passive ข้างบนที่สามารถโจมตีนะครับเออมีโอกาสอย่างสูงในการโจมตีไงผมว่าถึงอยู่แล้วนะครับมันลุ้นดีกว่าว่าให้เลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมว่าอันนี้น่าจะค่อนข้างน่าจะได้ใช้อยู่นะ passive นี้นะครับมาดูในส่วนของ Active Skill มากนะครับผม Active Skill นะครับจะ เพิ่มคีบวกหกนะครับแล้วก็ Attack and Defense นะครับบวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่ง turn นะเงื่อนไขนะเมื่อทำการโจมตีหกครั้งนะครับเลือดมากกว่าห้าสิบเก้าฮะเลือดมากกว่า เลือดเออใช่ไหมเนี่ย และเหลืออ๋อและเหลือเอ้ยผมพูดทีผมพูดผิดแล้วเหลือเหลือเลือดแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือมากกว่านั่นเองใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผมจะทำการเปลี่ยนชุดอาจริงด้วยนะครับก็คือจะเหมือนทางด้านของโกคูเออเหมือนทางด้านของเบจิต้าหกปีนั่นเองนะครับผมเออนะครับก็โอเคนะ ก็โอเค <laughs> ถามว่าโอเคไหมก็มาเรามาวิวิจารณ์กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามัน มันโหดไหมมาดูระดับแรกเลยนะครับมาดูในส่วนของ Passive Skill เลยนะครับผม Passive Skill ใช่ไหม Attack Defense หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะครับถ้าเพื่อนที่ดูผม live stream ผมจะบอกเรื่อยๆเลยว่า Attack Defense อ่ะบวกหนึ่งร้อยยี่สิบถามว่าเยอะไหมก็เยอะแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะต้องยิงท่าไม้ตายก่อนหนึ่งครั้งไงคือถ้าเราไม่ยิงท่าไม้ตายอ่ะตัวโกคูตัวนี้ก็จะทำก็จะเปาะเลยจะรับตีนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับโกคูตัวนี้จะต้องอยู่ใน row ที่สองนะครับหรือไม่ก็อยู่ถ้าเกิดอยู่อันแรกนะครับจะต้องไม่มีบอสในการโจมตีแล้วก่อนถ้าเกิดบอสมันไปอยู่ลำดับแรกอะเราโดนโจมตีนี่เจ็บเลยนะครับบอกเลยว่าเจ็บแน่นอนนะครับเพราะว่าจะไม่สามารถที่จะ stack อะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับมันจะตัวเปล่าๆเลยเออมันจะตัวเปล่าๆเลยนะครับจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งที่สองนะเออนี่ผม มามาแนวโกคูฟีดอีกแล้วผมไม่ชอบเลยไอ้ที่ว่าต้องเพิ่มพลังโจมตีแล้วพลังป้องกันก่อนที่หลังจากที่ยิงถ้าไม่ตายอ่ะ มีโอเคนะครับมาดูในส่วน passive ที่ stack ก็ดีนะ passive stack ค่อนข้างดีนะครับเพราะมันทำ combo กันผมมองว่า passive อย่างเดียวเลยคือทำไมมันไม่บวกไปเลยวะหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะเออมันกัก <laughs> มันจะกักเพื่อนะครับนอกนั้นก็ดูกลางๆเนาะยังไม่เท่าไหร่นะครับก็ยังดูเฉยๆอยู่นะครับตัวนี้ก็ แอล อาร์ ระดับผมมองว่ามันยังไม่แบบว่าถ้าให้ความเห็นผมนะผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเลยอ่ะเออไปรอมันอยู่หลังตู้ดีกว่านะครับเผื่อเปิดได้นะครับผมมาดู สุดท้ายดีกว่าเรามาดูในส่วนของ อ่าเอ้ยก่อนจะไปสุดท้ายเนาะก่อนที่ผมจะตัดสินใจว่าจะเปิดตู้ดีไหมเนี่ยผมขอดูตัวหลังตู้ก่อนนะครับว่าเป็นตัวอะไรซึ่ง <laughs> ไอตัวหลังตู้นี้ก็น่าจะเป็นรวม แอล อาร์ ไม่ต้องไปดูหรอกคือมันคือรวม แอล อาร์ เอออยู่ข้างหลังเหมือนเดิมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเปิดไหมโดยรวมนะครับ passive ผมไม่ปลื้มนะยังไม่ค่อยปลื้มนะผมถ้าเกิดคะแนนสิบห้าเต็ม <laughs> บอกคะแนนไปแล้วคือถ้าสิบ สิบเต็มสิบแบบผมให้ไปเลยห้าคะแนนนะสำหรับตัวนี้นะคือ passive ผมไม่ค่อยปลื้มนะเพราะว่ามันต้องยิงท่าไม้ตายก่อนไงแต่ถ้าเกิดมันยิงถ้าเกิดมันบวกมาเลยเอานี้โหโอเคเลยประมาณ เจ็ดแปด เลยนะตัวนี้จะจะเก่งเลยล่ะคือถ้าเกิดมันมาถึงมันบวก Attack and Defense ไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะจะโคตรเก่งเลยนะแต่มันต้องยิงท่าไม้ตายไงผมเลยไม่ชอบนะผมเลยแค่ห้าคะแนนนะครับผมเนาะก็ใครนะครับที่คิดว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้มันเก่งนะอย่างเงี้ยก็แชร์กันได้ครับสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเลยบอกผมเลยนะครับผมเออเราไม่มีผิดมีถูกกันอยู่แล้วนะครับเป็นความคิดส่วนตัวเนาะโอเคเรามาปิดท้ายนะครับผมกันด้วย ท่าไม้ตายกันดีกว่าเออมาเรามาดูท่าไม้ตายของทางด้านโกคูและปิกโกโลดีกว่านะครับผมมาเรามาดูกันเลยจะเท่ขนาดไหนนะครับผมว่ามันต้องเท่อยู่แล้วล่ะไอ้สองตัวเนี้ยมาไปครับผม อ่า แล้วโอ้โห เฮ้ยสวยนะเนี่ยผมชอบการ์ดนะ เฮ้ย ทำทำสวยนะฮะเหมือนในอนิเมะเลยถ้าใครได้ดูนะฮะโอ้โห อุ้ย อะ เมื่อกี้คือไอ้นี่ใช่ไหมสิบสองคีใช่ไหม เออเมื่อกี้สิบสองคีครับอืม เฮ้ย โอ้โห สวยนะถ้าไม่ตายสวยอยู่นะฮะเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลย อืม โอเค Active Skill ครับ เอาเรื่องครับผมถอดชุดครับตาม The Movie เป๊ะๆครับ สวยนะ <laughs> ถ้าไม่ตายสวยอยู่นะฮะ เออ ใช้ได้เลยฮะอย่างกับดูอนิเมะเลย นั่นไงเหมือนเดิมใช่ไหม อืม ต่อย ต่อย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 เตะต่อยเตะต่อยเตะต่อย อืม ก็เหมือนมันรีถามว่ามันรีไหมมันก็ ก็แต่ผมว่าสวยนะมันก็ไม่ได้รีอะไรหรอกเพราะว่ามันก็ทำ art ใหม่หมดเลยอ่ะเออมันก็ art ใหม่หมดเลยเลยว่ะมันไม่มี art เก่าเลย <laughs> เออ อย่างที่บอกคือถ้าใครได้ดู The Movie ภาคนี้นะครับมันคือมันจะเหมือนเป๊ะๆเลยอะถ้าเออสวยนะสำหรับผมถ้าไม่ตายสวยนะฮะ เออโอเคนะครับผมถ้าไม่ตายก็ ถ้าไม่ตายสวยเอาง่ายๆถ้าไม่ตายเต็มสิบใช่ไหมผมให้ประมาณ เจ็ดแปด เลยนะยังไม่สวยสุดอะแต่ก็โอเคอะมันให้ระลึกถึงตอนเด็กๆดีที่เราเคยดูนะครับก็โอเคนะครับภาพโกคูมันแบบมันย้อนวัยเลยอะเออโกคูแม่งเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลย <laughs> โอเคนะสำหรับผมก็ แต่ถามว่าจะกดไหมหรอแล้วยิ่งเป็นสีม่วงอีก <laughs> เดี๋ยวนี้ทำไมมันออกตัวสีม่วงมาเยอะจังวะตอนนี้ แอล อาร์ สีม่วงมันเยอะมากๆอะก็ ก็โดยรวมก็โอเคนะโอเคเลย หมายถึง <laughs> หมายถึงถ้าไม่ตายนะโอเคนะครับแต่ความสามารถอย่างที่บอก ความสามารถผมยังไม่ค่อยปลื้มเนาะก็เอาเป็นว่าในการอัปเดต แอล อาร์ ตัวใหม่ของทางด้านเซิร์ฟ Japan ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม